เย้สวัสดีทุกคนเลย วันนี้ฝากของแพงนะกฎอย่างไรที่คนก็ไม่สามารถเขาเรียกว่าหลีกหนีมันไปได้นะ ก็คืออะไรรู้ไหมกฎนี้เลย คือคุณพูดถึงความขาดแคลนแต่ไม่สามารถประสบหรือมีประสบการณ์เกี่ยวกับความมั่งคั่งเหลือเฟือได้เห็นไหมล่ะพูดสิ่งไหนเนี่ยแล้วจะประสบสิ่งตรงข้ามเนี่ยไม่มีวันเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่อยากได้ผลลัพธ์ที่มันตรงกันข้ามเนี่ยก็อย่าไปพูดในสิ่งที่คุณไม่ชอบนะหรือที่คุณไม่อยากได้โอเคไหม แต่ถ้าคุณอยากได้ผลลัพธ์ที่คุณชอบ คุณก็พูดในสิ่งที่คุณชอบนะแต่ถ้าคุณไปพูดในสิ่งที่คุณไม่ชอบเนี่ยแล้วจะหวังว่าฉันจะประสบของดีงามเนี่ยเห็นไหมหรือว่าสมมติคุณอยากจะมั่งคั่งร่ำรวยด้วยเหมือนกันแต่ด่าคนยากคนมั่งคั่งร่ำรวยเห็นไหมแล้วชื่นชม สิ่งที่มันไม่ได้เป็นกฎศีลธรรมน่ะเข้าใจเปล่าหรือชื่นชมอะไรก็ตามที่มันไม่ใช่ค้านตัวเองอ่ะถ่อไปเนี่ยคุณก็รู้สึกไม่ดีข้างในก็บอกอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นก็นะถ้าอยากมั่งคั่งเหลือเฟือนะก็ให้ชื่นชมคนที่มั่งคั่งเหลือเฟือโอเคไหมลูกนะ